รถตู้รุ่นสุดท้ายก่อนขยับขยายไปหน้ายาวใครต้องการปีใหม่ๆนะครับเสิร์ฟมาให้แล้วกับคันนี้เป็นตัวของ Commuter 3.0 ปี 2019 ครับโฉมสุดท้ายจริงๆสีเทาฮอตฮิตนะครับผมหน้าตาเดิมๆสวยงามนะครับผมกระจังโครเมียมเงาแวบนะครับผมแล้วก็ตัวของไฟหน้าไฟตัดหมอกพร้อมใช้และพร้อมใช้งานเลยทีเดียวครับเกียร์ธรรมดานะคันนี้เหมาะสำหรับนะครับคนใช้งานส่วนตัวหรือแม้กระทั่งวิ่งงานกับพวกบริษัทต่างๆนะครับที่เขานิยมใช้ในตัวของรถปีใหม่ๆครับคันนี้จบได้เลยครับสวยๆแบบนี้ครับมีให้คุณเลือกเลยนะครับที่โตโต้คาร์ใครอยากหารถตู้ก็ลองโทรสอบถามโทรคุยกันได้เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในหน่อยครับว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างป่าเข้าไปดูกันเลยครับภายในสวยสะอาดพร้อมใช้ครับผมเป็นเบาะเดิมนะหุ้มหนังของสีดำให้ใหม่ครับรับประกันตัวของหนังให้อีก1ปีครับเย็บได้เทาเดินตะเข็บมาสวยงามนะครับสวยสะอาดพร้อมใช้หลังคาเดิมครับสวยสะอาดอีกเช่นเดียวกันนะครับใครที่มองหาตัวของสเปคเดิมๆนะครับจะไปต่อยอดเพิ่มไปแต่งเพิ่มเล่นในเรื่องของลายที่มันใหม่ทันสมัยแล้วก็คันนี้เหมาะมากๆครับหรือใครจะนิยมนะครับผมสเปคแบบนี้วิ่งนักเรียนดีนักเลยครับผมกับโรงเรียนนะได้รถปีใหม่ๆคุณพ่อคุณแม่เห็นปุ๊บก็ชอบนะมีรถปีใหม่ๆมารับลูกเรานะครับผมก็อยากให้นางอยากต่อสัญญากันแบบยาวๆนะครับอ่ะนะครับพูดกันถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยดีกว่าครับเรื่องราคาสำหรับตัวของ commuter 3.0 ปี 2019 ปีสุดท้ายรุ่นสุดท้ายคันนี้นะครับไปดูราคากันเลยครับ ราคาครับอยู่ที่ 679,000 บาทครับงบออกรถเท่าไหร่งบผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ตั้งธงไว้แค่ไหนพูดคุยกันได้ครับเพราะก็ต้องบอกกันตรงๆรถตู้นี่ออกกันไม่ง่ายนะคุณผู้ชมดูในเรื่องของอาชีพรายรับรายจ่ายภาระต่างๆนะครับใครยังไม่มั่นใจในตัวของเครดิตหรืออยากจะโทรสอบถามกันก็พิมพ์ได้เลยครับเดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อกลับไปเรามีการบริการวางแผนการออกรถให้กับคุณผู้ชมด้วยนะสอบถามกันเข้ามาได้ครับหรือใครอยากจะโทรมาพูดคุยกันก่อนก็เบอร์นี้เลยครับ 0837777747 และ 0837777757 ครับที่โต ออโต้คาร์ครับวันนี้สวัสดีครับ
Sex, drugs, cocaine.